โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger นะครับ คือ มันมี collabo ใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็น collabo ศึกคนชนเทพนะครับผม คือผมก็ได้เปิดไปแล้วเมื่อวานอ่ะ ผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมด ผมเปิดไป2 ID เลยนะ ผมมีตั๋วทั้งหมดประมาณ ตั๋วละเอ้ย ID ละเกือบ100ตั๋วนะครับ คือเปิดไปเลย คือไม่ได้อะไรเลยครับ คือไม่ได้อะไรเลย คือผมยัง sad อ่ะ คือผมยัง sad เปิดมันไม่ได้อะไร100ตั๋วที่ผมเก็บมาทั้งเดือนอ่ะแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือแบบโอ้โห จนผมต้องใช้ ruby ครับ ผมใช้ ruby ทั้ง2รหัสเลย ruby ทั้ง2รหัส คือ รหัสนี้ผมมี ruby 600นะครับ ผมเปิดไปเลยรอบแรกไม่ได้ รอบที่2คือได้ครับ คือแบบน้ำตาจะไหล กูเก็บ ruby ทั้งเดือน กูต้องมาเปิดลาก แต่คือมันก็คุ้มอยู่ครับ ID นี้ คือมันเปิดได้ตัวเก่ง เนี่ยมันเปิดได้ตัวนี่เปิดได้ดำนี่ เปิดได้ดำเลยนะครับ ผมต้องการตัวที่มันมี buff หลบหลีกอยู่ด้วยไง ก็โอเค ถือว่าดำมันก็ใช้ได้ครับ โอเค ถือก็ไม่เลวครับ แต่อีก ID หนึ่งนี่ผมเศร้ามาก อีก ID หนึ่งจะพาไปดู โอเคครับ ก็เนี่ยคือ ID 2ที่ผมเล่นนะครับ ก็คือ ID <coughs> นี้มีตั๋วเกือบ100จำไม่ได้เท่าไหร่ แต่เกือบ100อะคือเปิดไป <coughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนแรกผมมี ruby อยู่400นะครับ ผมเปิดไป นี่ครับที่ผมได้มา นี่ครับ ตั้งแต่ตรงไหนวะ นี่เนี่ยตั้งแต่ไอ้มูนเนี่ยไอ้มูนเนี่ย
ผมไม่เชื่อนะครับผมไม่เชื่อเลยนะครับผม
ไอ้มูนเนี่ย ลากมาเลย นี่คือทั้งหมด ตั๋วแล้วก็ ruby ด้วยที่เปิดไป เมื่อวานแล้วผมเล่นตู้เพิ่มโอกาสด้วยนะ ไม่ใช่เล่นตู้แบบตู้ไม่เพิ่มนะ โอ้โห คือแบบหน้ามืดอะ คือเปิดไปนั่งบ่นไป นั่งบ่นไป10นาที เปิดเสร็จไป นั่งบ่นไป10นาทีแบบผมอัดไว้นะ คือ อัดไว้ เนี่ย26ตัวเปิดไป ไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ แม่งโคตร <laughs> กูขำแห้งเลย โคตรแซด <coughs> ผมก็เลยแบบว่าเออช่างแม่งละ คือรหัสนี้มันอยากได้ คือต้องการตัวยืนมากเลยนะเนี่ย ต้องการอดัมมากเลยนะ เพราะว่าอดัมมันมี buff <coughs> มันมี buff หลบหลีกนะครับ ก็คือแบบอยากได้นะ แม่งดีนะครับ อยากได้ แต่คือแบบช่างแม่งแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมก็เลยเอาตัวนี้มาเล่นแทนเลย เอาลูเดียสมาเลย ตอนแรกว่าจะไม่ปั้นลูเดียสแล้ว อยากจะได้ตัวยืนไง ผมก็เลยยัดกบ ตอนแรกมีกบอยู่4ตัวก็เลยยัดไปเลย ยัดไปเลยนะครับ ช่างแม่งอ่ะ คือแบบโคตรท้อกับชีวิตอ่ะ นะครับ ก็เลยแบบยัดแม่งไปเลย อุ๊ยกระดานกบ ลุ้นได้เปิดได้ โอ้ เหมือนกูจะฝันเปียกหรือเปล่า กูจะฝันเปียกหรือเปล่า นะครับ ก็เลยได้มารหัสเดียวครับ คือเก็บ คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรูบี้เลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตั๋วเลยนะครับ ที่เก็บมาทั้งเดือน คือสุดท้ายก็ได้กับรูบี้ 600 โคตรท้อไอ้เหี้ยแบบอย่างท้ออ่ะ โอ้แต่รหัสนี้ก็ต้องผมว่าน่าจะล่าทั้งเดือนนะคือแบบผมจะเก็บล่าทั้งเดือน แต่รหัสนั้นโอ้โหผมเก็บ ผมไม่ยอมสุ่มอะไรเลยนะตั้งไอ อะไรวะเดือนที่แล้วมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นไอ้บาวจักรพรรดิล็อกอ่ะผมไม่สุ่มเลยนะ แบบผมเก็บแบบโอ้ แบบไม่สุ่มเลยอ่ะ ตัวนั้นตัวเก่งด้วยนะแต่คือผมไม่สุ่มเลย คือยอมเก็บมาเลยแม่งเดือนนี้มาโคตรเกลือแบบเฮ้ยแม่งโคตรเสียความรู้สึกอ่ะคนเก็บมาทั้งเดือนอ่ะ อย่างเศร้าครับ โอเคครับ นี่ก็มา PVP เล่นกันสักหน่อย คือแบบ โคตรเศร้านะครับไม่ไหวจริงๆ คือผมนั่งบ่นกับตัวเองอ่ะคือ10 นาทีอ่ะสุ่มเสร็จแบบบ่นอ่ะโอ๊ยอะไรวะทำไมกูสุ่มไม่ได้เลยผมนั่งบ่นอยู่คนเดียว เหมือนจะเป็นบ้า <laughs> คือเข้าใจว่าผมเก็บมาทั้งเดือนแล้วไม่ได้อ่ะโอ้โหอย่างเศร้าเลยครับ ไอ้ห่านี่คนนี้แม่งสุ่มได้เว้ยแต่น้องคนนี้เก่งกว่าแต่เขายังไม่ทำเป็นแม็กนะเอามาใช้ก่อนเลย โอ้เชิต อาจจะได้ยินเสียงลมหน่อยนะครับนั่งอยู่ข้างนอก เฮ้ยทำไมมันแข็งจังวะ แต่ผมก็ว่าผมไม่เอากอบลินออกนะผมมันเป็นกอบลินผมมันเป็นลูกรักนะคือคงไม่เอาออกนะครับคงจะใส่ไว้เงี้ยใส่ไว้เงี้ยแหละ ช่างแม่งนะครับไม่ใส่เอ้ยไม่ถอด นะครับกอบลินมันต้องมีเกียร์หน่อยนะเพราะว่าผมมันใช้แร่เยอะนะกอบลินอ่ะ เอาจริงๆกอบลินมันใช้แร่เยอะมากเลย 1,800อะค่อนไปทางเยอะเลยนะ แต่ว่าจะรอเดี๋ยวว่าจะเก็บแล้ว แต่คือว่าจะเก็บแล้วเขาบอกว่ามันมีโคโลโบดังเดือนไหนวะแต่ในปีนี้จำไม่ได้แต่เดือนไหนไม่รู้นะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ อาดัมนี่คือผมจะต้องเก็บกบใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกระดานกบ ต้องเก็บกบก่อน ผมหมุนไปแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมต้องซื้อกบป่ะเนี่ย ผมอาจจะต้องซื้อกบนะ จะรีบทำคลิปรีวิวนะครับแต่แบบคงจะเป็นท่าทางอ่ะคงจะไม่ใช่แบบว่าคงจะเป็นแบบรีวิวท่าเฉยๆคงจะไม่ใช่แบบว่ารีวิวแม็กอะไรขนาดนั้นนะครับคงจะแบบผมไม่ได้มีงบเหมือนห้องอื่น อะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูจะทำอะไรวะกูลืมละ อ๋อกูจะซื้อกบใช่ผมขาดอยู่แค่ตัวเดียวนะไปล่ามาคือโคตรขาดแคลนกบเลยตอนนี้กบแดง ไม่มี นะครับ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ยัดไปแล้วจะเอาเกียร์อะไรใส่ให้มันวะเนี่ย ไม่มีเกียร์อะไรให้เลยนะ อย่างเศร้า นะครับได้เรียบร้อย max แล้วนะครับอดัมผม max เป็น140ไปที่เรียบร้อยใช้แร่ 1,000 บวกลบกับเดือนนี้ไปด้วยนะเดือนนี้ลดเท่าไหร่ลด 30% เลยเหรอ ว้าว เดี๋ยวต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ คงจะต้องประมาณเย็นๆนี่นะครับขอล่าวัตถุดิบก่อนนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็มาบ่นให้ฟังว่าเมื่อวานผมสุ่มไปแล้วคือตอนแรกจะทำคลิปสุ่มแล้วแต่คือผมสุ่มไปไม่หมดอารมณ์เลยเว้ยแบบผมตอนแรกแบบ คือผมจะทำคลิปสุ่มกำลังพูดอยู่ไอ้ที่แล้วแม่งสุ่มไม่ได้คือแบบผมนั่งเศร้าเลย <laughs> อย่างเศร้าอ่ะไอ้เหี้ย หมดอารมณ์เลยครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมไปครับเจอกันครับผม